สวัสดีนะนะที่ชอบตกกุ้งทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีคันมานำเสนอนะครับ คันตกกุ้งของค่ายอิเล็กต้านะครับ ดูนะครับ นี่ คันสวยงามนะครับ ปลายคันเรืองแสงด้วยนะครับ ดูครับ คันน้ำหนักเบามากเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพานานะลองไปใช้คันนี้ตกกุ้งกันนะครับ ว่าจะมีผลงานไหม คันดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ ของค่ายอิเล็กต้านะครับ คันตัวนี้เป็นคันตัวอย่างนะครับ บริษัทให้ลองมา test ดู เดี๋ยว โอเค สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเข้าหมายเข้าหมายดูว่าจะมีกุ้งจับไหมแล้วเวลาใช้คันนี้ยกกุ้งจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าหมายแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เราจะเริ่มหย่อนเหยื่อกัน เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็เป็นลูกกุ้งนะครับ ลูกกุ้งฝอย ตอนนี้เราลงเหยื่อกันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวนั่งรอสักครู่ ถ้ากุ้งมันมีตัวเดี๋ยวแป๊บเดียวมาจับเลย คันตกกุ้งอิเล็กต้านะครับ โอ้แล้วดู action ดู action นะครับ action ยังสวยนะครับ ลองดูนะครับ คันตกกุ้งอิเล็กต้านี่นะครับปุ๊บ นี่ครับกุ้งสวยๆนะครับ นี่คันตกกุ้งอิเล็กต้า นี่นะครับ ยังสวยเลย ปึ๊บนี่ดูตัวกุ้งไซส์สวยๆ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวใหม่นะครับ นี่นะครับ คันอีเล็กต้ามันมีน้ำหนักเบานะครับมันทำให้สัมผัสกุ้งได้ดีมาก ดูนะครับคันเบามากด้วยปลายก็ไวนะครับดูนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองดูตัวใหม่นะครับเนี่ย กุ้งจับอีกแล้วนะครับ ดูนะครับดูคันนะครับ นี่กินคันอิเล็กต้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆยก เดินพลาดหมดเลย ดูกดแล้วนะครับกดแล้วกดแล้วกดแล้ว เอาอยู่อยู่ เดินพลาดหมดเลยนะครับหลายคัน พันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวไม่ค่อยโตนะครับกุ้งชุดนี้ นะครับสัก สองตัวขีดได้ เดินพันหมดเลย นี่นะครับคันอีเล็กต้า คันตกกุ้งอีเล็กต้า น้ำหนักเบามาก โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูตัวใหม่ ตอนนี้เรากลับกันแล้วนะครับ วันนี้ผมได้มาสามหน่วยนะครับใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงพอดี หนึ่งชั่วโมงปุ๊บกลับเลย นะครับแต่ตัวกุ้งช่วงนี้ตัวมันไม่โตนะครับเนี่ย มันเป็นกุ้งสองสามตัวขีดนะครับ ช่วงนี้กุ้งมันยังไม่ค่อยกิน ก็ลองไปเช็คใหม่ดูก็ยังพอได้ไปต้มครับ ฝากด้วยนะครับ คันตกกุ้ง ค่ายอิเล็กต้านะครับดูนะครับ โอเคเดี๋ยวน่าจะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ